มาดูคนนอนหลับนะจ๊ะ โอ้โห ปากแม่ ปากคือบ่ได้วะ อู้อันนี้หนาห้อยอัน เพิ่นศูนย์เพิ่นเอานิ้วเพิ่นเอาเล็บจิกหน้าของ
เล็บหยิกเจ้าของบ่
อืมศูนย์
เพื่อนเต็มหนาอยู่ตรงนี้สวนครับ
เอาแม่บันสิไปใส่บัน เออไปไล่สวนน้ำเขาเนี่ย
ไปไล่สวนบ่ อ๋อยายางจะสั่ง ที่รถบอก
อยู่หน้าไปนะลูกโย่ไว้
แล้วไปดีแล้วลูก
โย่ไว้
เดี๋ยว
แล้วพี่ดีเด้อ โชเฟอร์โชเฟอร์ครับดีๆนะ
โย่ไปบ้านนี้ โย่ไปคน โย่ไปไหลสด
ขึ้นโซฟานั่งก็จังขาดีนะครับ
โย่ลูกโย่
โอ้ย
นั่งตึงขา
ปั๊บเขากินแล้วเขานะเปล่านางไม่ได้ขันข้าจะอยู่อ่อนกองก้นแก่ผมอยู่ผนังเปื้อนเลย
เอามาแล้วเอาขึ้นมาแห้งเลย
เปื้อนโอ้ย เป็นตับไว้หนึ่งสอง
สนใจค่ะแล้วยอด
มาจุกมาจุกมาจุก จุกจุก
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ขนาดเขามาวันหนังมาตื่นเนาะ
เป็นล่าง
เป็นล่าง เยอะมากกูเป็นล่าง
แล้ว
แสดงว่าอยากนอนแห้งด้วยกันเลย
อยากนอนแห้งแต่ว่าพาไปนอนในออฟ
แอร์บอเมื่อกี้มันแอร์บอ
บ่บ่แอร์จ้าเน็ต เอานมใส่ให้กระเด็ดปั๊บเลย
ไม่แอะเลยค่ะ นอนรอคุณแม่ คุณแม่ทำงานวันนี้นาริตาก็เลยนอนรอ อันนี้ไม่ใช่คุณแม่นะ อันนี้ คุณป้าบอก
คุณยายสิ
อ๋อก็ถือ
คุณทวด อันนี้คุณ อันนี้คุณอะไรนี่
พี่ค่ะ
อาม่า อาม่า
โอ้ยบอกว่าถือลูกข่อยตื่นเห็นบ่
นะอยู่กับไผก็อยู่ อยู่กับไผก็บ่อยู่บ่แอลบ่หยังอยากรับก็รับไปเลย
ไม่ยานคนเนาะใครอยู่ แต่ว่าเด็กหน่อยซ้ำนี่ยานคนไปบ้านยาน
อย่าง
เดี๋ยวนะปกติ
คนบ่ให้อุ้มเด้ให้อุ้มแต่พ่อกับแม่
แม่นบ่
รู้จักหน้าแล้วเด้ซ้ำนี่
บางคนนี่บ่ให้อุ้มมันบ่
แม่น น่าจะบ่ให้อุ้ม
พ่อแง่ก็ยังบ่ให้อยู่
เออ อยากนอนก็หลับ
เอาบอก
เอานมให้กินหลับปั๊บเลย ไปนอนออฟฟิศบ่เห็นหมู่บ่นอนถ้าไปนอนในห้อง
วันนี้นะคะ
บ่เห็นหมู่บ่นอน
แล้วเราได้ยินเสียงคน
พาไปแล้วพาไปนอนอ่ะสองเดือน
สองกล่องขายไปเลยค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทยังไม่พอนะคะยังแถมอีกหนึ่งกล่องเล็กนะคะ
อีหล่าได้ยินเสียงแม่อยู่อยู่บ่ลูก
ฟรีค่าส่งภายในวันนี้เท่านั้นนะคะใครที่อยากล้างลำไส้และลดพุงลดหุ่นนะคะอย่าลืมนะคะ
ลูกเคยจะรับ
โปรสองแถมหนึ่งค่ะมีวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะเพียงสามร้อยออเดอร์เท่านั้นนะคะ
เอายาดมบ่จ้า
ขายของแบบแบบก็เจ้าขายเนาะ
โอ้
เปลี่ยนจากยาดมเป็นรถ
โอนามิบอกโอนามิอันด่วนราคาโคด่วน
เป็นแลบเพื่อคนใบ เพื่อหูหนวกนะ
อ่ะสมมติว่าซอยอ่ะเป็นเป็นเป็นลามเด้อ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
สอยสอยแหม
สวยสวยค่ะสวยแหม
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่
ตบหี
แต่เด็ก นกแต่
บังแต่บังแต่
นกแต่แต่ บินคว่ำป่ายาง
ห่องแห้งกันแม่
บินคว่ำป่าเตย
นมนมนม
มาเดินพยาซี่กระเทย
แม่ยืนห้องแห้งหลายลูกก็จนตื่น
เอาตาตีก่อนก็
หนูไม่เอาลูก
ตื่นหรือยังคะ
เอาตื้อกับว่าหายเลย
ตื่นกับว่าหาย
ตื่นหรือยังคะ
หนูเก่งค่ะ หนูเก่งค่ะหนูตื่นหนูก็ไม่งอแง
ตื่นหรือยังคะคือยังสั่น คือยังสั่นค่ะ one two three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 
แอนนี่สบายดีก็
ค่ะสบายดีเรื่อย
แต่นี่ขมัดช่วงขายของเป็นคนลูกเปียก
ๆ มีคนรักเยอะ
มีคนรับซอยหลายบอล
แอดมินสบายความซุ่มขายของอยู่หรอ
เพราะว่า
พัดลมธรรมดาพัดลม
ก็อยากกินของ
ซุ่มขายของเฮียแจกค่ะ
one two three
จริงๆสองคนนั่นน่ะ
อืมเห็น
one two three
ว่าแม่น่ากินนะลูก
เมียสองคน
โอ้ยยังลูก
one two three one two three
ตื่น
one two three
อยู่หันแล้ว
โอ้มาเลยเกยมาเลยเกยเพี้ย โอ้มาเลยเกยมาเลยเกยเพี้ย
จักตื่นบ่ตื่นหัวโลด เอ้ย จะเป็นเก่ง
หนูไม่ร้องค่ะ หนูไม่งอแงเลย
เต็มไปทั้งเพิด
เห็นหรอบ่
จาก
นอกนอกเหนือนอก
อาริตะน้อย อาริตะน้อย
จ๋าหนูนอนตื่นอยู่บ่ลูกนอนตื่นอยู่บ่
เออ
ตื่นมากับหัวโลด เตื่นได้หลายลูกข้างแดงเบิ่นน่ะ เอาเดี๋ยวฉันมาก่อนค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมาสั่งเลิกไป
ตั้งพ่อมันเบิกเงินกูละ
เอาไปกบเลยนะ
ปีเขาไม่บ้านแม่ เหมือนพระโดดมันเจ้าแล้วบาทนะ
หนูก็กบมาอย่างลูก
เอาถือเอา ถือเอาถือไหนถือเป็นบอ
ก็แล้ว
ถือเป็นบอ
เขาไม่ไม่ให้เราเบา
ถือเป็นบอจ้า
แล้วก็เลยสั่ง
เป็นบอจ้า
นี่มันว่าข้อสิแตก
one two three
อืมเห็นพอเพิ่นยิ้มค่ะ
สองมันท้องเทียแล้วคนงานใจกระโดดไปสั่งเขาเลย
เอาอีหยังคือฟังคือทั้งรับทั้งโทษอ่ะ อ๋อ
ปลอดภัย จริงๆเพราะว่าแค่ภาพกินเอง
เสย
เมื่อหันเขากำลังกำลังถอดแหวนใส่แหวนมันก็เดมือมาเด้
ข้าวแหวนมาปั๊บ
มันก็ มันก็เดมือมาให้หมูเอาสิใส่น้ำสุบรู้ว่าจันพ่อใส่ไห่เออเบิ่งเจ้ย
<laughs>
คนเก่ง คนเก่ง อ่ะคนเก่งค่ะ
เดี๋ยวกล่องเล็ก
อะไร
กล่องเล็กมีห้าซองใครอยากทดลองเอากล่องเล็กไปกล่องเล็กมีห้าซอง
bye bye จ้า bye bye จ้า อาดาดาดา
สี่ร้อยแบบโอนนะคะ
อ่ะ bye bye จ้า อ่ะ bye bye จ้า
กล่องใหญ่มี